ตอนที่อยู่ใต้ล่าผมก็ ทำเหรียญ
รุ่นหนึ่ง
ของเหรียญพระท่านผอมอ่ะ
ครับ
ผมสร้างแล้ว1,000 องค์เองไม่เยอะ1,000 องค์
ไม่กี่เนื้อไม่กี่เนื้อครับ
1,000 องค์ เนื้อเดียว
เดี๋ยว
เนื้อ
เหรียญ เนี่ยผมก็ให้ ไอ้กุ้งไปเหรียญนึงแล้ว
ประมาณ 1,200 เหรียญ
สร้างประมาณนั้น1,200ประมาณนั้น
ไม่เกินนะ
แล้วสร้างเสร็จผมก็ยกให้ท่านหมดเลย แล้วรู้ป่ะท่านก็มึง เอาไปนะแกก็ให้แกก็ส่งมาให้ผม ผมก็หยิบประมาณสัก10 เหรียญได้ แก เอาพระท่านมาแจกเชื่อไหมมาอีกวันหนึ่ง
หมด
เกลี้ยงหมด ว่าเฮ้ยพระท่านเป็นเจ๋วแล้ว เราจะเอาไปให้คนอื่นด้วยอ่ะ โอกาสเป็นดีแกแจกมาแล้ว
ที่ ที่ไปกุ้งพูดนะเวลาหลวงปู่ท่านแจกอะไรท่านไม่ค่อยไม่ได้นับนะ
โอ้ยท่านไม่ยั้งเลย
ไม่ยั้ง
ท่านให้
เลยนะ
สายเปย์
แจกหมดเลยไม่ถืออะไรเลย
เรียกว่าเป็นสายเปย์ที่แท้ทรู
ไม่ถือเลย ไม่ใช่มาตั้งรถโอเคมาเอาสองลูกแจกท่าไหนโอ้ยจนแจกหมดแล้วหมดเลยไหวใสอยู่วะ
ไม่ครับ แจกแม้กระทั่งจีวรเห็นว่า
ไหวใสอยู่วะอ๋อ
ท่านเสกง่ายนะกวนบอกยกเนี้ย2 ทีเสร็จ
นี่แกเสกประมาณ เพราะว่า1 นาที2 นาทีก็เสร็จแล้วมาถึงก็ เสร็จแล้ว
โยก
เพราะเฮ้ยเขาใช้กันเป็นถึงชั่วโมงชั่วโมงมันหนังลับเลยแกว่า แกว่าวิชาจริงพวกเนี้ยแกว่า มันไม่
ไม่ต้องพูดเยอะ
มันจะแป๊บเดียว
อย่าง จิตท่านสำเร็จแล้ว
แป๊บเดียวองค์พ่อเหมือนกัน เหมือนกันเลยกับองค์พ่อเจอความรามเทพอะตากุโดนอะเวลาปลุกเสก ก็เนี่ยจะ ของเนี่ยใช่ไหมนั่งเนี่ยพยันเนี่ยจับ เสร็จแล้วยกไป
เพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นของเหล่านั้นก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือใจ
เฮ้ยแกพูดว่าเบอร์พ่อนะ กูทุยน้ำลายกับสักทิศ
เอ้ย การันตีคุณภาพนะ
แกกูทุยน้ำลายกับสักทิศ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับสู่รายการพระไม่ทุกข์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ลูกศิษย์อุปถากพ่อท่านผอมรุ่นเก่าและรุ่นเก่าอีกท่านหนึ่งนะครับที่รับรู้เรื่องราวและอยู่รับใช้หลวงปู่มาไม่ต่ำกว่า30 ปี 40 ปีกันเลยนะครับเดี๋ยวมาพบกับโกวันกันครับโกวันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พระหลวงปู่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีเมตตาสูงแล้วก็ เป็นพระที่ให้อภัยคน อยากให้โกวันเล่า
ไม่ มัน เป็นพระที่ไม่
ไม่โกรธ
โกรธ
ไม่โกรธ
จากให้เล่าตอนที่
ถึงว่ายังไงก็ไม่โกรธ
โดนคนทำร้ายแล้วท่านไม่โกรธเขาเลยอ่ะ
ที่เขาอุ้มไปส่ง
ที่เขาจะฆ่าท่าน ก็เนื่องจากไอ้เรื่องการไอ้ผ้าข้างวัดเขาอิจฉากัน ก็คือจ้างไอ้วัยรุ่นมาฆ่า คือเอาหน้ากอดมากอกปาก กอกปากท่าน
ถ้าใครเคยมากราบ
สองคนจับมัดนะมัดแขน
วัดนี้
แล้วนอนแล้วก็อีกคนก็เอาขวดน้ำส้มขยัง
อืมสงสัย
โอ้ โห จนทั้งล้นปากเลยนะไหลมาเนี่ยเป็นทางเลยนุ่มๆนี่จะเห็นชัดเลยแต่ตอนนี้พอแก่แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ถ้าใครเคยมากราบหลวงปู่จะเห็นลายนะจะเห็นว่า
เห็น
หลวงปู่มีรอยเป็นแผลมาถึงแขนของหลวงปู่นะครับนั่นคือรอยน้ำกรดกัดยางกัดหลวงปู่นะฮะ
นั่นแหละแล้วก็
พอโดนกรดแล้วเป็นไงฮะ
โดนแล้วแกก็ ปิดตานอนนิ่งไอ้สามคนนั้นก็แกตายแล้ว
อือฮึ
ไอ้แต่วัยรุ่นสามคนนั้นก็แกตายแล้ว
ด้วยความตกใจนะ
ก็เลยบอกว่า ก็เขย่าท่านเนี่ย
อ๋อลองขยับดูก่อนว่าตายจริงไหม
เขย่า ท่าน มันก็ ตกใจ แล้วก็จะพาพอท่านไปส่งที่วัด
ไปส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาล โรงพยาบาลหัวถนนก็อยู่ห่างจากนั้นประมาณ20 กิโล
อืม
แล้วก็พอมาถึง ตอนที่ระหว่างทางที่มาโรงพยาบาลมันก็ถามพระท่านว่า จะ
จะเอาเรื่องไหม
เอาเรื่องไหมท่านบอกท่านไม่เอา
เรื่องไหม
ท่านไม่เอาเรื่อง ก็มาส่งโรงพยาบาล แล้วมันก็กลับ
นี่ขนาดก่อนน้ำกรดใส่หลวงปู่ยังไม่โกรธไม่ถือโทษเลย
ยังไม่ถือโทษนะครับ
ได้ แล้วก็ไม่เอาเรื่องด้วย
แต่ เรื่องนี้พีคมากรู้ไว้ถึงหูองค์พ่อ
พอคืนนั้นผมก็ไปเรียนให้องค์พ่อบอกว่า
มีคน ที่หลักเมืองนะครับ
รุ่งเช้ารุ่งเช้าเพราะกลางคืนใช่ไหม แล้วรุ่งเช้าปั๊บก็
แล้ว
ผมก็รู้ปั๊บก็ไปเยี่ยมพระท่านแล้วก็กลางคืนประทับทรงก็เล่าให้พ่อ
หลวงพ่อ
องค์พ่อฟัง พอองค์พ่อแกก็โกรธก็เลยบอกว่า
วิบแรงเลย
ใครที่ว่า ไปทำร้ายพระท่านผอม มันเป็นศัตรูกับกูแต่พูดท่านนี้ ใครทำร้ายองค์พ่อท่านผอมมันเป็นศัตรูกับกูพูดท่าน และสามคนนี้อยู่ไม่ถึงเดือนตายหมด
มีเหตุ
มีเหตุตายหมดสองคนแรก ขับรถ มอเตอร์ไซค์ออกมาปากทางโดนรถชน ตายทั้งคู่อีกคนหนึ่งเพิ่งไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งโดนยิงตายในงานศพ สามคนตายเรียบไปประมาณเดือนตายเรียบ
หลวงปู่เมตตาครับแต่เทวดาไม่เอาด้วย
เทวดาก็ไม่ยอม คือท่านน่ะพระระดับนี้จะมีเขาเรียกว่ามีเทวดาก็ปกป้อง แต่ท่านก็ในปากท่านไม่เป็นไรเลยนะไม่เป็นไรเลยแต่นอกปากมาเนี่ย
ครับภายในไม่เป็นอะไรเลย
เป็นแผล
มันเป็นแผลจนเป็นเส้นเลือด
ผมเคยถามหลวงปู่ท่านบอกว่าอย่างนี้ถ้าไม่เป็นแผลมันเอาผิดคนไม่ได้
ก็จะมาส่งของ ไม่เอาเรื่อง แล้วทีนี้ไอ้ แล้วก็ไม่เอาเรื่องนี่ผมก็ถามว่าพ่อท่านแล้วพ่อท่านอมไปแล้วมันรสชาติเป็นไงบ้างไอ้น้ำกรด
เนี่ย คือ
แกว่ามันร้อนร้อน
อืม
ร้อนร้อนท่านคายทิ้ง แต่ว่าไอ้ ในปากนี่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมแต่จากรอย
รอยแผล รอยแผล
จากปากมาเนี่ยลงมาถึงสะดือเลยนะแล้วก็โดนแขนด้วย เป็นแผลลึกเลย แผลลึกเลยตามแต่พอมาท่านอายุเยอะแล้วก็มันเราจะมองไม่เห็นนะ ด้านข้างๆนี้ก็คือใช่จากทางน้ำกรด แล้วก็ ซึ่งหมอ ที่มาตรวจ ท่านนี่เขาก็รู้เลยว่าท่านนี่
ไม่ธรรมดา
มันไม่ธรรมดา นายแพทย์ต้องยกมือกราบท่านเพราะแต่ปากท่านไม่เป็นอะไรเลยถ้าโดยปกติคนธรรมดานะถ้าโดนน้ำกรดอย่างนี้
ใครเห็นก็ว่าตาย
ตายก่อน ในปากเนี่ยโดนกัดหมดนะลิ้นเลยขาดหมด
อืม
ฟันเฟินไปหมด ไอ้นี่ในปากไม่มีอะไร ก็ผมก็เลยแซวท่านว่า พอท่านยังแบบว่าไม่เก่งจริงทำไมมัน ในปาก ตามตัวไม่เป็นแผลหมดแกว่ากูต้องเก็บไว้มั่ง
อืม
ไอ้อะไรที่กูไม่เป็นไม่เป็นแต่ว่าอันนี้คือต้องเก็บไว้คือให้ ใช้กันให้หมด
อืม
ใช้กรรมที่มันมาคือใช้กันให้หมด
แสดงว่า หลวงปู่ไม่เคยหนีกรรม
ไม่เคยหนีท่านรู้ด้วยนะ
ไม่ว่าจะวาระอะไรป่วยเจ็บไข้หรือว่า
ไม่หนีท่านก็บอกว่ากูรู้ว่ามันมาแต่ว่ากูก็ยินดีกันละ
ให้มันจบที่ชาตินี้
แล้วผมสงสัยทำไมหลวงปู่ถึง บอกโกวันว่าในช่วงนี้ท่านอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าตอนนี้ท่านอยู่ตรงจุดนี้
อีกหน่อยกูจะ
ตรงนี้อยู่จุดนี้ตอนนั้นกูจะไปอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
บางทีก็สื่อสารไม่ได้เพราะมือถือท่านเนี่ย แกมาถือได้ไม่เกิน2 วันเดี๋ยวแกให้คนอื่นเสียเพราะว่าพอคนเขารู้เนี่ยเขาจะโทรตลอด เอาหวยมั่งนะแกก็เหมือนแบบว่ามัน ไม่ได้พักอ่ะก็เลยแกก็จะให้คน
ไม่คือผมจะบอกอย่างนี้คือหมายถึงว่า หลวงปู่เนี่ย ท่านไปทั่ว หมายถึงว่าท่านไปจำพรรษาอยู่ทั่วใช่ไหม
คือจะอยู่ทุกที่แต่ทุกที่
แต่ทุกที่เนี่ยท่านจะต้อง
มีโกวัน
โกวันตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนกับท่านบอกจะบอกโกวันล่วงหน้าว่า
เดี๋ยวกูจะไปแล้วนะ
ช่วง พศนี้หรืออายุนี้ท่านอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
มันเป็นความผูกพันไหม
ไม่มันผมว่า คือความสนิทกันมากกว่ามั้ง
ไว้ใจเชื่อใจ
ความสนิทกันเลย เพราะว่าเราไปหาท่านไปไหว้ท่านเอาของไปถวายเอาอะไรไปถวายข้าวอะไรไปถวายกับข้าวเอาข้าวอะไรไปใช้เพลอะไรเนี่ยก็คือเราไปเนี่ยเขาสามารถ ใจเราคิดยังไงเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะรู้ ว่าเป็นคนยังไงคิดยังไงเขารู้ โดยเราไม่ต้องไปบอกเขาหรอก มาด้วยความจริงใจไม่เลยเขารู้
อืม
จิตนิสัยจิตใจเราเป็นไงเขารู้สติรู้ก็เหมือนของพ่อท่านก็รู้ เหมือนเวลามีคนมา หาท่านใช่ไหมกลางคืนเลยเขาประทับทรง ใครเข้ามาจิตใจคิดอะไรท่านรู้หมด
จะมาลองดีกัน
รู้หมดแล้วรับรองไอ้พวกที่รองดีก็คือจะได้สิ่งที่เขาคิดเขาพูด
อืม
ก็คือท่านจะอตาม ไอ้ภาษาเขาเรียกว่ารอยช้อนตามเปียก
อืม
คือตามหมดอ่ะ
ว่าเนี่ยเขาว่านกก็นกเขาว่าไม้ก็ไม้
ไม่เขาว่าช้างก็ช้าง
ช้างก็ช้าง
เขาว่าหมาก็หมา
เขาก็รู้ เราเข้าไปเนี่ยจิตใจเราเป็นยังไงเนี่ย เราเป็นคนดีหรือคนชั่วเนี่ยเขาคงสามารถรู้ไปถึงอดีตชาติชาติผมเป็นอะไรเขารู้หมดแต่ว่าเขาไม่พูด เหมือนท่านผอมนี่ก็รู้เราอยู่เนี่ย ชาติก่อนมันเป็นอะไรเขารู้หมดแต่เขาไม่พูด ไม่พูด
แต่เขาเลือกที่จะผูกพันแล้วก็ไว้ใจที่มอบหมายให้โกวันเป็นคนคอยดูแล อุปถากว่า
คือคนที่ไปเนี่ยอาจจะว่าเราเป็นคน นิสัยผมเป็นคนที่ว่ายังไงก็ได้คือ เต็มที่อ่ะ
ได้หมดอ่ะ
ถ้าผมนับถือแล้วเต็มที่เอาอะไรผม จัดการก่อนนะ
เหมือน
ก็ไปอยู่ตั้งวัดอยู่ใต้ล่างในวัดไม่มีอะไรเลยนะเป็นวัดล้างอ่ะสมัยอยุธยาผีก็ดุคิดดูที่ท่านไปอยู่ ว่าหลวงพ่อท่านเหลือผีดีๆไม่ได้ถ้ามีลูกผีแบบนั้น โอ้แบบนี้ครั้ง เดี๋ยว
แต่ว่าขลัง
เอาตามใจ
แล้วที่หลวงปู่
ก็ไปสร้างศาลาให้ไปทำไอ้ ไปทำกุฏิให้แกเลยนะ
อืม
แกมึงทำกับไปไงมึงไม่ต้องบางมาทำ จะทำให้
แล้ว พอหลวงปู่ขึ้นมาอยู่ที่ชลบุรีหรือที่กรุงเทพเนี่ยพอโกวันมาเห็นการความเป็นอยู่ของหลวงปู่ตรงนี้โกวันรู้สึกไงสบายใจไหม
ผมว่าดีมีคนปฏิบัติเพราะเดี๋ยวท่านพูดอยู่ตอนหนึ่ง แกว่า คนที่ว่าจะดูแลท่านเนี่ยแกว่า จะมีสองคนผู้หญิงอ่ะ คือคนที่หนึ่งคือแม่ชีเคียง
อืม
เป็นแม่ชีเคียง ก็คือชาติก่อนเนี่ย ก็คงจะมีอะไรผูกพันกัน
บุพกรรมร่วมกัน
แล้วมาชาตินี้ก็คือต้องใช้กันให้หมด
ใช้กัน
ก็แกไปไหนก็แม่ชีเคียงก็ไปด้วยผูกพันตามแกก็คือได้
อุปถาก
คนในบัตรได้หุงข้าวหุงอะไรจะช่วงบางตอนบางอะไร
ณเวลาหนึ่ง
ดูแลก็มาอยู่ข้างข้างแกก็นอนกุฏินี้อันนี้ก็นอนข้างๆอยู่เนี่ย แล้วก็ชาวบ้านที่ว่าจิตไม่สะอาดนะจิตอกุศลนะมันก็คิดไปต่างๆนานา เนี่ยคิดไปต่างๆนานาซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่าสร้างบาปให้กับตัวเอง
อืม
ใช่ไหม แล้วก็
พอมาคนที่สอง
แกก็บอกผมว่า จะมีสองคน แกว่าพอ หมดแม่ชีเคียงแล้วจะมีอีกคนหนึ่ง
อืม
คือก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็พอมาอยู่ที่บางพระเนี่ยผมก็รู้อ๋อเปิ้ลนี่เอง
อืม
แต่แกพูดผมมาหลายปีแล้ว
พูดไว้ก่อนแล้ว
ท่านพูดไว้ล่วงหน้าเป็น 20-30 ปี
พูดตรงหน้า พูดแกจะมีสองคน แม่ชีเคียงแล้วพอใส่แม่ชีเคียงเดี๋ยวจะมีคน
อืม
พอแม่ชีเคียงแกตายแกเป็นโรคเบาหวานอ่ะ พอตายไปก็มาอยู่ๆตอนหลังก็มากรุงเทพก็มาพบเปิ้ล
อืม
เนี่ยก็คือคนที่สองพอผมเห็นอ๋อเปิ้ลเองคนที่สอง
ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว
ถูกกำหนดไว้เลย ตอนที่อยู่ใต้ล่าผมก็ ทำเหรียญ
รุ่นหนึ่ง
ของเหรียญพระท่านผอมอ่ะ
ครับ
ผมสร้างแล้ว1,000 องค์เองไม่เยอะ1,000 องค์
อืม
1,000 องค์
มีกี่เนื้อครับ
เนื้อเดียว
เดี๋ยว
นะครับ
เหรียญ เนี่ยผมก็ให้ ไอ้กุ้งไปเหรียญนึงแล้ว
ประมาณ 1,200 เหรียญ
สร้างประมาณนั้น1,200ประมาณนั้น
ไม่เกินใน
แล้วสร้างเสร็จผมก็ยกให้ท่านหมดเลย
อืม
แล้วรู้ป่ะท่านก็มึงเอาไปนะแกก็ให้แกก็ส่งมาให้ผม ผมก็หยิบประมาณสัก10 เหรียญได้ แก เอาพระท่านมาแจกเชื่อไหมมาอีกวันหนึ่ง
หมด
เกลี้ยงหมด ว่าเฮ้ยพระท่านเป็นเจ๋วแล้ว เราจะเอาไปให้คนอื่นด้วยอ่ะ
อ่า
พอกลับไปทีแกแจกมาแล้ว
จริงอยู่ ที่ไปกุ้งพูดนะเวลาหลวงปู่ท่านแจกอะไรท่านไม่ค่อยไม่ได้นับนะ
โอ้ยท่านไม่ยั้งเลย
ไม่ยั้ง
ท่านให้
เลยนะ
สายเปย์
แจกหมดเลยไม่ถืออะไรเลย
เรียกว่าเป็นสายเปย์ที่แท้ทรู
ไม่ถือเลย ไม่ใช่ว่าตั้งรถเราเคยมาเอาสองมึงแจกท่าไหนโอ้ยจนแจกหมดแล้วหมดเลยไหวใสเหรอวะ
ไม่ส แจกไม่กระทั่งจีวรเหมือนว่า
ไหวใสเหรอวะอ๋อ
ท่านเสกง่ายนะกวนบอกยกเนี้ยสองทีเสร็จ
นี่แกเสกประมาณ เพราะว่า1 นาที2 นาทีก็เสร็จแล้วมันถึงก็ เสร็จแล้ว
โยก
เพราะว่าเฮ้ยเขาใช้กันเป็นของชั่วโมงชั่วโมงมันหนังลับเลยแกว่า แกว่าวิชาจริงพวกเนี้ยแกว่า มันไม่
ไม่ต้องพูดเยอะ
มันแค่แป๊บเดียว
อย่างจิตท่านสำเร็จแล้ว
แป๊บเดียวองค์พ่อเหมือนกัน เหมือนกันเลยกับองค์พ่อเจอความรามเทพอ่ะตากุโดนอ่ะเวลาปลุกเสก ก็เนี่ยจะ ของเนี่ยใช่ไหมนั่งเนี่ยพยัญเนี่ยจับ เสร็จแล้วยกไป
เพียงช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นของเหล่านั้นก็ศักดิ์สิทธิ์เหลือใจ
เฮ้ยแกพูดว่าเบอร์พ่อนะ กูทุยน้ำลายกับสักทิศเลย
เอ้ย การันตีคุณภาพนะ
แกกูทุยน้ำลายกับสักทิศ
มี FC ขอแทรกนิดนึงขอทราบวิธีบูชาตาคุณโหนจากโกวันครับ น้องข้างหลังน้องหลังน้องหลัง
การบูชาวัตถุมงคลของหลักเมืองโดยเฉพาะองค์ตาขุนโหนเนี่ย
หลักของการบูชา พระหลักเมืองนะครับ ก็คือใช้หมาก พลู ใช่ไหมไอ้ลูกหมากก็ผ่าเป็น
สี่
ซีกเป็นใช่ไหมแล้วก็ใบพลูเนี่ยเป็นใบแล้วก็ป้ายปูนแดง ห้ามม้วนนะอย่าม้วนเพราะแกสอนผมไหม อย่าม้วนตั้งเป็นใบ9 ใบหรือ5 ใบ
9 หรือ 5
แล้วหมากกี่คนนะครับ
9 หรือ 5ก็ไม่ก็ผ่าเลยผ่า
มาก
ผ่าไงตาม
ก็เป็น
จะเป็นชุดเลยใช่ไหม
นั้นอ่ะ นะเป็นจุด
อาจจะลูกไม่พออาจจะเป็น2 ลูกก็ได้แต่เหมือนเรา9 ใบก็ต้อง9 ภู
ให้ครบชุด
ถ้า5 ใบก็5 ภู แล้วก็ จะใส่ไอ้ยาเส้นก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้า ตาคุณโหนนะอีกอย่างหนึ่งนะ ใบกระท่อม องค์เดียวในหลักเมือง ที่เคี้ยวใบกระท่อมก็คือองค์ตาคุณโหน
คนที่ผมเข้าใจว่าเป็นพระยาชิงชัยมาตลอดนี่
ไม่ใช่พระยาชิงชัย
ตาคุณ
ของโปรดปานคือ เหล้าสุรา
โอ
เฮนเน้ซี่
เฮนเนซี่
เอเนซี่ด้วยเป็นไงล่ะมีคลาส
แต่ละองค์นี้ไม่เหมือนกันนะ แล้วถ้าเป็นตาขุนรักนี่ก็คือสูบกัญชา เหมือนเรารู้นะเหมือนวัดคือเนี้ยองค์นี้มาประทับทรงใช่ไหมเหมือนองค์ตาโขนอยู่ใช่
พอลงมาปุ๊บเนี่ยอากัปกิริยา
ไม่ แต่ละองค์นี่มันไม่เหมือนกันวาจาพูดอะไรก็สำนวนก็ไม่เหมือนกัน แต่คือคนที่ใกล้ชิดในหลักเมืองเนี่ย
จะแยกออก หรือน้อยคนที่จะแยก
ไม่ถึงอยู่หลักเมืองศิษย์ก็ผมว่าแยกไม่ออก
บางคนแต่วันนี้
มีผมที่แยกออก
เราก็ได้ความรู้เราก็ไปแยกได้นะบูชา
เพราะเรานั่งผมจะสังเกตอยู่ตลอด เราจะนั่งอยู่ท่านเนี่ย คือนั่งอยู่ประจำอะ เหมือนคนอื่นเนี่ยเหมือนคนอื่นนี่เขาอยู่ ปีสองปีเขาย้ายไปอื่นเขาก็ไม่ได้คุกคีอยู่ประจำเหมือนเรานี่ คนละคร
อยู่ทุกเหตุการณ์
อยู่ทุกเหตุการณ์ที่ท่านประทับทรง หรือมีอะไรใครมาก็ต้องเรามาต้องมาเป็นหลักอะไรนี่
สมชื่อว่าตำแหน่งพ่อบ้านหลักเมือง
เป็นพ่อบ้านก็มาก็เราก็สังเกตดูอ๋อองค์นี้เป็นไงองค์นี้ยุกิยาไม่เหมือนกัน
นี่ไม่ใช่พ่อบ้านธรรมดานะ จะอยู่มหาไทยด้วยนะ เพราะว่าประสานงานระหว่างท่านองค์พ่อกับท่านผอมเนี่ย
แล้ว
เป็นหน่วยมหาไทยแล้วเป็นกระทรวงการคลังด้วย กระทรวงสาธารณสุขด้วย
ก็ผมว่าเราก็ใช้กันเยอะอย่างเนี้ย เวลาท่านให้มาก็ให้มาทีเยอะ เนี่ยเหมือนถูกหวยประมาณ50 กว่าล้านเนี่ยได้49 ล้านเนี่ยเวลาท่านให้ก็ให้เยอะ ให้กันแบบไม่ต้องกลับนะเหมือนให้3
ตอบแทน
ตัวก็คือ3 ตัวตรงเลย ไม่ต้องกลับไปกลับมาปวด ใช่ไหม
ออก
แต่ท่านผอมนี่เราขอแก
หลวงปู่ต้องตีความหน่อย
โอ้ย ตอนนี้เหลืองจังเลยเหลืองหมาเนี่ยให้ปิดผันนูโรคผันนีวันนี้ว่างเลยโอ้แต่ท่านแม่ของตัวมันขอโอ้ แกได้แกเยอะแกให้ได้กูว่าไม่ได้
ขอ 3 ที่
คือท่านจะบอกว่า
14หน่อย
องค์พ่อท่านใหญ่ท่านให้ตรงๆให้ได้ แต่เหมือนท่านนี่เป็นพระนี่ไม่ได้
ด้วยสมณสารูปแล้วก็ความเป็นเทวดา
มันไม่ได้
ซึ่งพูดถึงเอาเรื่อง
5 5 1 4
นี่เลย
นี้หน่อยเรื่องที่เด็ดเรื่องที่เด็ด
มี ผมไปสร้าง ศาลาวัดไตรล่าใช่ไหมแล้วก็
ครับ
แกว่ามึงเอาพระสักองค์ไหว้สับสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ผมก็เพื่อนๆก็ไปหาในนครหาพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดได้ท่านั้นและใหญ่สุดที่มีจำหน่ายอยู่ในนครก็เช่ามา ก็เอามาถวายท่านก็ใส่รถกระบะไปมาก็มีผมไอ้เต้าจอด3 คนเพื่อน
สามเกลือ
ก็เอารถกระบะทุกมาที่วัด พอมาถึงวัดแล้ว ก็ยกลงมา
ยกลง
ตั้งแล้วทีนี้ก็ บอกว่าท่าน มีจีวรอะไรไหมเดี๋ยวมาเช็ดผ้าหน่อยมัน
ทำความสะอาดเตรียม
คุณ ท่านก็เอามาให้แล้วก็ออกมาเช็ดนั่งเช็ดระหว่างเช็ดอยู่ไอ้ตั้มผมมันคนสูบบุหรี่ คนอื่นไม่ให้สูบมันสูบแล้วก็ พอท่านนี้ก็มีคนมาถวายแกอย่างเงี้ยบางทีแกก็
รับไว้
สูบมั่งไม่ว่าอย่างเงี้ยแกก็ มันก็บอกอาจารย์ มีบุหรี่มั้งไหมเปรี้ยวปากจัง ในระหว่างที่นั่งทำความสะอาดผ้า
อยากบุหรี่เกิดอาการอยากบุหรี่
และท่านก็เดินเข้าไปในที่กดท่าน อยู่แกก็ออกมาไอ้3 14
บุหรี่โบราณ
บุหรี่3 14
แสดงว่านานมากเหตุการณ์นี้
นี่มันเขียนว่า14ใช่ไหม3 ลิตรเป็นเลข14 ใช่ไหม
เป็นเลข 14 ที่ซองบุหรี่
แล้วแกก็จับมาทำเลยเนี่ย มาถึงยื่นให้ ไอ้นี่ได้ไหม ไอ้นี่ได้ไหม
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
คือ ไอ้นี่ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ไอ้เพื่อนผมมันก็ไม่คิดอะไรมันก็ได้ได้
ได้บุหรี่เอาบุหรี่ก็ได้หมดแหละ
มันก็หยิบมา
คนมันอยากอ่ะ
มันก็หยิบมาแล้ว สูบก็นั่งเช็ดผ้าต่อ เชื่อไหมงวดนั้นหวยออก514
ห้า
มือนี่5นี่อยู่เนี่ย5และ3นี่14ด้วย14เนี่ย
โอ้เต็ม
เต็มเลย514พอหวยออกชิบหายแกให้จังหวะเผลอ ให้จังหวะเผลอ
อย่างนี้นะ
ไม่ถูกกันสักคนหนึ่ง
ไม่ทันหลวงปู่นะ
ไม่ทันแล้ว
แกมาวางจังหวะเผลอ
ได้ไหมได้ไหม
ไอ้ที่พอไม่เผลอไม่เชื่อ คือมันได้อยู่อย่างเนี้ยพอทีให้ตรงๆอ่ะไม่เชื่อ
ไม่เอา
พอหวยออก
แกมองแกบอกว่ามึงไม่เชื่อกูแล้ว
เคล็ดเลย
ซัดตรงๆเลย
ให้แม่มเลย
ไม่ซื้อสักคน พอหวยออกเอ้า
ทีหลังต้องระวังท่านี้นะ
แกว่า ท่านนี่ จะเล่นทีเผลอ ถ้าให้ตรงๆก็ต้องเหมือนเรามีวาระที่ทำอะไรให้ท่าน
วาสนาถึง
ก็แจ้งตรงๆแล้วก็ตอนที่ผมพาท่านไปรักษาป่วยที่หาดใหญ่ เพราะว่าชาวบ้านนะมาถวายไอ้ลิโพมั่งอะไรมั่ง ใช่ไหมท่านไม่หลับแน่นอนคือกินลิโพมันก็ไม่นอนตาแข็ง กินลิโพกินจนทั้งเสียการทรงตัว มันบีบสมองบังคับการทรงตัวพอขึ้นก็ล้ม
โอ้ยภาวะช็อกเลย
พอขึ้นยืนก็ล้ม แล้วก็ ไอ้ เขาก็ตามผม แกก็ให้ตามแกก็ไปตามเลยตามวันเลย แล้วผมก็มาถึงท่านแล้วก็ผมก็ จากไอ้ ตอนอยู่ไอ้จังหวัดตรังผมก็บึงส่งเข้าหาดใหญ่ ไปโรงพยาบาลราชยินดี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ว่ามีนายแพทย์จากไอ้มอ ตัวมอนี่มาเป็นแพทย์ประจำที่ดีในยุคนั้นก็มารักษาก็
ก็เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในยุคนั้น
ท่านนอนอยู่2 คืน ก็เขาให้ยาให้อะไรแบบนี้ก็สั่งห้ามแกบอกอย่าไปทานลิโพเพราะมันเป็นยาไอ้มันเป็นสารที่มันบีบสมอง คือบังคับแบบมันมีกาเฟอีนแล้วบังคับแล้วท่านฉัน
เป็นผลต่อสุขภาพ
วันอายุเยอะๆฉันวันไม่รู้กี่สิบขวด ก็สว่างแกก็เปิดกึ๊บเปิดกึ๊บ
ด้วยความหวานนะ
กินมันกินน้ำมันกินอร่อยด้วยแกก็ไม่รู้ผลมันจะเป็นอะไรแกฉันแกไปด้วยเนี่ยพอรักษา อยู่โรงพยาบาลราชยินดี2 คืน แล้วก็หมอก็ให้กลับบ้านก็มาพักที่บ้านผมอีก3 วัน พอตอนกลับวัดอ่ะ ใช่ไหมผมก็ไปเตรียมแกกลับวัดแล้วแกหายแล้วผมไปเตรียมรถเตรียมอะไร แล้วแกอยู่ในบ้าน แกก็บอกแฟนผมว่า มึงเอาเศษกระดาษมานี่
อืม
แกก็เขียนเลข3 ตัวให้เลย
ครับ
3 ตัวตรงเลยเขียนให้แล้วก็ส่งให้แฟนผม ผมก็มารับท่านกลับวัด พอมาถึงบ้านแฟนบอกเนี่ยพระท่านผอมฝากไว้ให้ ผมมาดู มันไม่สวยเลยเลขนี้
เลขไม่สวยไม่เลขอะไรครับจำได้ไหมตอนนั้น
ไม่สวยเลย จำไม่ได้นานแล้วจำไม่ได้
แต่ไม่น่ารักเลยเลขแบบไม่น่าซื้อ
ไม่สวย แล้วปกติแกให้หวยนี่3 ตัวมีตัว
อืม
แล้วอยู่เนี่ยแล้วบางทีก็ไปอยู่ล่างมั่งอะไรมั่ง
อ่า
ก็เลยไม่สนใจหวยออกตรงเพลงเลย ไอ้ยา
โดนอีกแล้ว
โดนเล่นจริงซะละ
แล้วก็ไอ้หน้าบ้านผมนะ มันจะอยู่หน้าวัดหลวงป้อมที่นคร และที่เจ้าวัดหลวงป้อมก็เป็นเกจินะ
อืม
เป็นท่านชูเป็นเกจิปลูกเสกผ้าอะไรเนี่ย แต่ว่าเป็นผ้าไม่รู้หวยแต่เป็นเกจิ
มีอาคมแต่ไม่ได้วิชาเลขอะไรไม่ได้
ไม่มีคือเป็นพระที่ว่า เสกพระเสกอะไรเขาเรียกพระเกจิ
อืม
เลยมีพิธีพระเชนนะแล้วไอ้ กำแพงมันก็เก่าแล้วเพลงวัด พอน้ำท่วมนะเลยกำแพงมันก็เอียงสุด แกก็ไม่มีตังค์จะทำใช่ไหมแกก็มาหาท่านที่วัดใต้ล่า มากับเลขาท่านเจ้าคุณ วัดแจ้งซึ่งเพิ่งมรณภาพไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อท่าน
ท่านไง
เดี๋ยวก่อน ท่านผ่อง
เลขาท่าน
ท่านผ่องวัดแจ้งจังหวัดตรัง
ไม่ใช่นคร
นครเหรอ
เพิ่งมรณภาพไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2 อาทิตย์แหละมรณภาพไป2 อาทิตย์เนี่ย เป็นเลขา